คือวิดีโอแนะนำ Isuzu จะชินความยาว 500 คำจาก Auto Vibes Hub ให้คุณชมอย่างละเอียด โดยไม่มีหัวข้อ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibes Hub ช่องที่คุณจะได้อ่านรีวิวรถยนต์รุ่นล่าสุด จากทั่วโลกอย่างละเอียด และน่าตื่นเต้นที่สุดวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Isuzu จะชินโฉมใหม่ ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น วิศวกรรมขั้นสูง และขุมพลังอันทรงพลังเชิญรับชม และเพลิดเพลินไปกับทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับรถรุ่นนี้ Isuzu จะชินนำเสนอเอกลักษณ์ใหม่ ให้กับแบรนด์ด้วยดีไซน์ที่บึกบึนเฉียบคม และทันสมัยอย่างเหนือชั้น ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะเห็นได้ถึงความโดดเด่นของกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมสีดำไฟหน้าเลดดีไซน์ดุดัน และไฟดีไซน์หนาที่ทำให้รถ SUV คันนี้ดูโดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนนเส้นสายบนฝากระโปรงที่โค้งมนรูปทรงที่ยกสูง และดีไซน์ที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ล้วนผสานกันอย่างลงตัวมอบความรู้สึกที่แท้จริงของจะชิน ในฐานะรถ SUV ผจญภัยแห่งยุคอนาคตด้านข้างของรถ Isuzu จะชินโดดเด่นด้วยซุ้มล้อที่บานออกลายเซ่ นอตัวถังที่โดดเด่นและล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเสริมความสปอร์ตแต่แฝงไว้ด้วยความดุดัน ขณะที่ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดสีดวงสปอยเลอร์ที่เพรียวบางขึ้น และดีไซน์กันชนที่ประณีตยิ่งขึ้น เสริมความหรูหราสมบูรณ์แบบ การก้าวเข้าสู่ Isuzu จะชินเปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของแบรนด์ภายในห้องโดยสารกว้างขวางสะอาดตาและล้ำสมัย ด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มแผงหน้าปัดเย็บหนังและแผงหน้าปัดดีไซน์ ล้ำสมัยจอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลาง พร้อมภาพเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบนำทางขั้นสูงผู้ขับขี่ จะได้รับแผงหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบพร้อมรูปแบบที่ปรับแต่งได้แสดงผลข้อมูลสมรรถนะแบบเรียลไทม์ในสไตล์ที่ชัดเจน และทันสมัยเบาะนั่งนุ่มสบายบุอย่างดีมีให้เลือกหลากหลายสีสันให้ทั้งความ สะดวกสบายและความหรูหราห้องโดยสารด้าน หลังมีพื้นที่วางขา และพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวาง และซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งระดับพรีเมียม ช่วยให้ผู้โดยสารเดินทางไกลได้อย่างเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Pajero Sport มาพร้อมฟีเจอร์ขั้นสูงครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนจุดบอด Blind Spot Monitoring ระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลัง Recross Traffic Alert ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ Autonomous Emergency Braking และระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาฟีเจอร์เหล่านี้ทำงานร่วมกัน เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น มาพูดถึงราคากันราคาที่คาดการไว้ในตลาดต่างประเทศจะอยู่ระหว่าง 36,000 ถึง 42,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยในตลาดอย่างปากีสถาน หรืออินเดีย เนื่องจากภาษี และอากรต่างๆ ราคาอาจสูงถึงประมาณ 1 ล้านรูปีปากีสถาน หรือเทียบเท่าราคาสุดท้าย จะได้รับการยืนยันเมื่อเปิดตัว นี่คือรีวิว Mitsubishi Pajero Sport ปี 2026 ฉบับเต็มจาก Auto Vibes Hub หากคุณต้องการรถ SUV ที่แข็งแกร่งหรูหราเทคโนโลยีทันสมัย และสมรรถนะที่น่าเชื่อถือในหนึ่งเดียวรถคันนี้สมควรได้รับเลือก ให้อยู่ในลิสต์ของคุณหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งนี่คือ Auto Vibes Hub พบกันใหม่ ในวิดีโอหน้า